สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาต่อกันนะครับผมสำหรับลายลำเพลินโบราณตอนที่2นะครับต่อจากตอนที่1นะครับเกริ่นเปิดผักกั้งนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมคลิปนี้ตอนที่2เป็นท่อนที่1ถึงท่อนที่15นะครับซึ่งจะมีทั้งหมด36ท่อนนะครับผมคัดมาเฉพาะแบบไม่ยากมากนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ไว้ฝึกนะครับผมเป็นทางของท่านอาจารย์ทองใสทับถนนนะครับแล้วก็จะใช้จังหวะเซิร์ฟความเร็ว80นะครับผมเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับมาจากช่องอีสานบ้านเฮาม่วนๆนะครับผมก็ขอบคุณนะครับหลายจังหวะผมเอามาจากช่องนี้นะครับผมเดี๋ยวจะเล่นให้ฟังก่อนนะครับท่อนที่1ถึงท่อนที่15ครับผมฟังกันเลยครับผมเหมือนเดิมครับบ่ได้ต่อแอมครับพิณสดๆนะครับผม โอเค ไปดูโน้ตกันเลยครับเริ่มกันเลยครับผมเริ่มจากท่อนที่1ถึงท่อนที่5นะครับเดี๋ยวเล่นให้ฟังก่อนครับ
มาครับ
เริ่มครับ แค่นี้ครับต่อไปโน้ตนะครับผมเริ่มครับ โดน มีซอนมีมีซอนเลเลโดโด มีซอนมีละมีซอนเลเลโดโดโดนมีเลโดนมีโดนมีเลโดนมีโดซอนลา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 โดเลซอนมีละมีซอนเลมีเลโดโดโดน โอเคทีนี้ มาดูทีละท่อนนะครับเริ่มจากท่อนที่1นะครับ เล่นให้ฟังก่อนครับ อีกรอบครับ โน้ตนะครับโดน มีซอนมีมีซอนเลเลโดโด โดน มีซอนมีมีซอนเลเลโดโด อ่ะมาดูทีละตัวนะครับผม ตัวแรกนะครับโน้ตตัวแรกนะครับในวงเล็บนะครับโดลานะครับจะเป็นตัวสีแดงนะครับในที่นี้เราจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับเห็นว่าเพราะก็ใส่เข้าไปนะครับผมเป็นหัวม่วนนะครับหัวม่วนนะครับก็คือโดน โน้ตก็คือโดลานะครับโดลาโดตัวแรกก็เป็นโดปกตินะครับ สาย2ช่องที่3ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับส่วนลามีจุดข้างล่างก็คือสายเปล่าของสาย2นะครับก็คือไม่ต้องกดนะครับแล้วก็จะมีเส้นควบข้างบนแบบนี้นะครับหมายถึงดีดครั้งเดียวให้ออกเสียงเป็น2ตัวโน้ตเลยนะครับผมแบบนี้นะครับ ดีดโดแล้วปล่อยนะครับเป็นเสียงลาดนนะครับผมดีดครั้งเดียว ครั้งเดียวนะครับดนนะครับผมดน ดีดควบลงไป2สายเลยนะครับผมแบบนี้นะครับดน อีกรอบครับดน อีกรอบครับดน ดน ดน โอเค ต่อไปนะครับ มีซอนมีมีซอนเลเลโดโดนะครับผม มีตัวแรกนะครับก็คือสายเปล่าของสาย1นะครับไม่ต้องกดนะครับ ถัดไปก็คือซอน สาย1ช่องที่3นะครับเสียงปกติ ถัดไปอีกนะครับข้ามไปเลยนะครับก็จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือเลนะครับเลก็คือสาย2ช่องที่4ตรงนี้ครับ โอเคนอกนั้นก็เป็นโน้ตตัวเดิมนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูช้าๆนะครับ มีซอนมีนะครับมีเส้นควบข้างบนก็หมายถึง ดีดมีนะครับแล้วตบมาที่ซอนแบบนี้นะครับเป็น มีซอนมีแบบนี้นะครับเอาใหม่นะครับมีซอนมีมีซอนเลเลโดโด ตัวท้ายก่อนนะครับอธิบายยากจังมากนะครับ มันยาวนะครับ โดในวงเล็บก็คือลาโดนะครับผม โดนะครับผมเอาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวงงนะครับท่อนที่1โดน มีซอนมีมีซอนเลเลโดโด ใกล้ๆนะครับ จะมีดีดควบก็คือโดลากับลาโดนะครับ เอาใหม่ครับเริ่มครับ โดน มีซอนมีมีซอนเลเลโดโด อีกรอบครับ โดน มีซอนมีมีซอนเลเลโดโด อีกรอบครับ สังเกตนะครับเดี๋ยวจะเน้นให้นะครับ โดลาก็คือด้นส่วนลาโดก็คือโดนะครับผมโดลาจะเป็นแบบนี้ โดลานะครับก็คือดน ดน ตัวสุดท้ายทีนี้ลาโด ก็จะเป็นโดนะครับก็จะเป็นดีดลาและตบมาที่โดนะครับ โดแบบนี้นะครับโด โด อ่ะเอาใหม่ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเริ่มครับ โดน มีซอนมีมีซอนเลเลโดโด อีกจักหน่อยครับเริ่มครับโดน มีซอนมีมีซอนเลเลโดโด โอเค ต่อไปท่อนที่2นะครับ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เริ่มครับ อีกรอบครับ โน้ตนะครับ มีซอนมีลามีซอนเลเลโดโด เหมือนเดิมนะครับกับท่อนที่1นะครับเพิ่มเข้ามาแค่ลานะครับอยู่ตรงหน้ามีซอนเลแค่นั้นเองนะครับผมแบบนี้นะครับ มีซอนมีนะครับผม ลามีซอนเล เลโดโด อีกรอบครับ มีซอนมีลามีซอนเลเลโดโด อีกรอบครับ มีซอนมีลามีซอนเลเลโดโด โอเคต่อไปท่อนที่3นะครับเล่นให้ฟังก่อนครับ แค่นี้ครับอีกรอบครับ โน้ตนะครับ โดนมีเลโดนมีโดนมีเลโดนมี ตัวอื่นไม่ยากนะครับก็คือ จะมีปัญหากันก็คือตรงด้นนี่นะครับเฮ็ดให้ได้นะครับเฮ็ดให้ได้นะครับด้นก็คือดีดโดแล้วปล่อยแค่นั้นเองครับ นี่ครับใกล้ๆครับดีดโดแล้วปล่อยดนแค่นี้เองครับดนดีด2สายนะครับสาย2กับสาย1ดนแบบนี้นะครับดน การที่เราปล่อยนี่ก็จะออกเสียงเป็นเสียงลานะครับ ดน แบบนี้นะครับดน เอาใหม่นะครับทีนี้เอาทั้งหมดนะครับ ดนมีเลดนมีดนมีเลดนมีแค่นี้ครับ2รอบนะครับเขียนว่าซ้ำนะครับผม เอาใหม่ครับดนมีเลดนมีดนมีเลดนมี ทำยังไงก็ได้ครับผมเฮ็ดจังได้ก็ได้ครับให้เสียงออกมาแบบนี้เลยนะครับ ดนมีเลดนมีดนมีเลดนมี โอเคต่อไปท่อนที่4ครับ ก็ไม่ยากนะครับได้ใช้บ่อยนะครับโดซอนลาโดซอนลาสองรอบนะครับผม แค่นี้ครับเอาไหมครับ โน้ตนะครับโดซอนลาโดซอนลา โดซอนลาโดซอนลา บางท่านก็บอกนิ้วไม่ถึงนิ้วสั้นนะครับจริงๆมันขึ้นอยู่กับตำแหน่งการวางนิ้วนะครับนิ้วคนเขากับสิยากกว่ากันปานใดเนาะครับเนาะ ประมาณนี้เล่นได้หลายแบบแบบไม่ใช้นิ้วก้อยนะครับก็จะเป็น นิ้วนางครับ โดซอนลาโดซอนลา คือให้ขยับนิ้วชี้ตามลงมานะครับจะได้ถึงนะครับแบบนี้นะครับ โดซอนลาโดซอนลา ถ้าว่าขยับนิ้วชี้ลงมาบางคนบอกว่าบ่ถึงบอกว่านิ้วสั่นนะครับมีนะครับบอกว่าเจ้าของนิ้วสั่นกลัวประมาณนั้นนะครับจริงๆมันขึ้นอยู่กับการวางนิ้วนะครับการขยับนิ้วลงมานิ้วนี้ก็จะถึงเราขยับนิ้วชี้ลงมานิ้วนางก็จะถึงประมาณนี้ถ้านิ้วชี้ไว้ตรงนี้นิ้วนางก็จะไกล ประมาณนี้นะครับดูใกล้ๆนะครับเริ่มใหม่ครับ โดซอนลาโดซอนลา อีกรอบครับโดซอนลาโดซอนลา โอเค ต่อไปท่อนที่5ครับ ง่ายๆครับ โดเลซอนมีลามีซอนเลมีเลโดโดดน อีกรอบครับ โดเลซอนมีลามีซอนเลมีเลโดโดดน ลืมบอกท่อนที่4นะครับโดมีจุดข้างบนเสียงสูงนะครับผมก็คือสาย1ช่องที่6ตรงนี้นะครับต่อไปนะครับ ท่อนที่5อีกรอบครับ โดเลซอนมีลามีซอนเลมีเลโดโดดน โน้ตนะครับ เหมือนเดิมนะครับ โดเลซอนมีเป็นเสียงกลางหรือเสียงปกตินะครับโดก็คือ สาย2ช่องที่3ตรงนี้นะครับ ส่วนเลสาย2ช่องที่4ซอนสาย1ช่องที่3ครับ แล้วก็มี สายเปล่าของสาย1นะครับผม โอเค ทีนี้ถัดไปนะครับลา เป็นสาย1ช่องที่4ตรงนี้ครับเสียงลานะครับ มีแค่นั้นนะครับผมแล้วก็ในวงเล็บนะครับวงเล็บแรกนะครับก็คือลาโดออกเสียงเป็น โดนะครับผมโด โด วงเล็บที่2โดลาก็ออกเสียงเป็น ดนนะครับผมดีโดแล้วปล่อยโดลานะครับดนดน โอเคอีกสักรอบนะครับท่อนที่5ครับช้าๆครับ อีกรอบครับ โดเลซอนมีลามีซอนเลมีเลโดโดดน โอเค ต่อไปท่อนที่6ถึงท่อนที่10ครับเริ่มครับ โน้ตนะครับเริ่มครับ ลาลาโดเรมีซอนลามีซอนเลมี มีลาลาโดเรมีซอนลามีซอนเลมีโดลาซอนลามีซอนลาโดนโดเลซอนซอนมีซอนลาลาซอนมีซอนลาเลลาเลลาโดซอนโดซอนลาโดเลมีลามีซอนโด โอเคทีนี้ไปดูทีละท่อนนะครับตัดภาพใกล้ๆหน่อยนะครับผมต่อเลยครับเริ่มจากท่อนที่6นะครับผม เริ่มครับ อีกรอบครับ โน้ตนะครับ ลาลาโดเรมีซอนลามีซอนเลมี ลาลาโดเรมีซอนลามีซอนเลมี มาดูทีละตัวนะครับลาตัวแรกนะครับผม2ตัวแรกนะครับก็คือสาย1ช่องที่4ตรงนี้ครับลาลานะครับผมถัดไปนะครับโดนะครับก็คือสาย2ช่องที่3ตรงนี้นะครับ ถัดไปเลนะครับผมสาย2ช่องที่4แล้วก็มีสายเปล่าสาย1ทีนี้สังเกตนะครับ จะมีเทคนิคอยู่2จุดนะครับผมก็คือโดเลดีดควบนะครับโดเลก็คือดีดโดเลแบบนี้ครับดีดโดแล้วตบมาเลแบบนี้นะครับ ดีดครั้งเดียวนะครับเลออกเสียงเป็นเลนะครับผม เอาวรรคที่1ก่อนนะครับเริ่มครับ ลาลาโดเลมีซอนลา อีกรอบครับ โน้ตครับ ลาลาโดเรมีซอนลา อีกรอบครับลาลาโดเรมีซอนลา ถัดไปครับวรรคที่2นะครับมีซอนเลมีนะครับผม อีกรอบครับ สังเกตนะครับ ตรงเลนะครับจะมีลูกศรชี้ลงในที่นี้หมายถึงไม่ต้องดีดนะครับใช้ตบแบบนี้นะครับนิ้วนางนะครับผม นี่นะครับคือเสียงเลนะครับผมเวลาเราเล่นเร็วๆนะครับจะได้ทันนะครับเนี่ยคือไม่ต้องดีดนะครับผม ตบเลนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับอีกรอบนะครับ ในที่นี้ระยะ สายนะครับระยะความสูงเขาเรียกระยะ สัมผัสหรือระยะทัชชิ่งนะครับความสูงต่ำของสายนะครับต้องไม่สูงมากนะครับไม่งั้นตบไม่ลงนะครับ เนี่ยครับแบบนี้นะครับผม ระยะต้องได้พอดีนะครับผมอ่ะเอาใหม่นะครับ มีซอนเลมี มีซอนเลมีทีนี้เอาใหม่ทั้งบรรทัดนะครับท่อนที่6ครับ อีกรอบครับ ลาลาโดเรมีซอนลามีซอนเลมี โอเค ต่อไปท่อนที่7ครับผมท่อนที่7เหมือนกัน เป๊ะเลยนะครับไม่เป๊ะอย่างเดียวก็คือเพิ่มมีเข้ามาข้างหน้าแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นเล่นเหมือนกันนะครับผม อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ แค่นั้นครับเหมือนกันกับท่อนที่6ครับเพิ่มแค่มีเข้ามาตัวเดียวนะครับผมอ่ะอีกรอบครับ มีลาลาโดเรมีซอนลามีซอนเลมี โอเคต่อไปท่อนที่8ครับ เล่นให้ฟังก่อนครับ อีกรอบครับ โน้ตครับ โดลาซอนลามีซอนลาโดนโดเลซอน มาดูโน้ตทีละตัวนะครับโดตัวแรกนะครับมีจุดข้างบนนะครับก็คือสาย1ช่องที่6นะครับเป็นเสียงสูงนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนลาคือสาย1ช่องที่4ครับ แล้วก็ซอนสาย1ช่องที่3ครับผม ทีนี้ถัดไปอีกนะครับ เพิ่มเข้ามาอีกก็คือลามีจุดข้างล่างนะครับผมตรงท้ายวรรคนะครับก็เป็นสายเปล่าของสาย2นะครับผม ทีเนี้ยตรงวรรคที่2นะครับ ในวงเล็บนะครับโดลานะครับผมโดลาแล้วมีเส้นควบนะครับก็หมายถึงด้นนะครับก็คือดีดโดแล้วปล่อยเหมือนเดิมนะครับผมด้นนะครับผมด้นนะครับผม โอเคทีนี้เอาช้าๆเลยนะครับท่อนที่8ครับ อีกรอบครับ โดลาซอนลามีซอนลาโดนโดเลซอน โดลาซอนลามีซอนลาโดนโดเลซอน ถัดไปครับท่อนที่9ครับเริ่มครับ อีกรอบครับ โน้ตครับซอนมีซอนลาลาซอนมีซอนลาเลลา อีกรอบครับซอนมีซอนลาลาซอนมีซอนลาเลลา ท่อนที่8กับท่อนที่9นะครับผมจะเล่นต่อเนื่องกันนะครับต่อเนื่องนะครับผมแบบนี้นะครับ โดลาซอนลามีซอนลาโดนโดเลซอนซอนมีซอนลาลาซอนมีซอนลาเลลาแบบนี้นะครับผมอ่ะ มาดูท่อนที่9ใหม่นะครับผมซอนมีซอนลาลานะครับผมวรรคแรกนะครับ ซอนมีซอนลาลา อีกรอบครับซอนมีซอนลาลา ถัดไปวรรคที่2ครับ ซอนมีซอนลาเลลา โน้ตที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือเลมีจุดข้างบนนะครับผมเป็นเสียงสูงก็คือสาย1ช่องที่7ตรงนี้ครับติดกับโดนะครับ เอาใหม่นะครับท่อนที่9ช้าๆนะครับ ซอนมีซอนลาลาซอนมีซอนลาเลลา โอเคต่อไปท่อนที่10ครับผมท่อนที่10เล่นให้ฟังก่อนครับ อีกรอบครับ โน้ตนะครับ เลลาโดซอนโดซอนลาโดเลมีลามีซอนโด อีกรอบครับ เลลาโดซอนโดซอนลาโดเลมีลามีซอนโด โน้ตก็ชุดเดิมนะครับตัวแรกเลมีจุดข้างบนก็คือตรงนี้ครับสาย1ช่องที่7ถัดไปลา สาย1ช่องที่4แล้วก็โดมีจุดข้างบนสาย1ช่องที่6ตรงนี้ครับ ถัดไปซอนตรงนี้ครับ1ช่องที่3นะครับผม แค่นั้นนะครับแล้วก็จะมี ควบนะครับดีดควบก็คือโดเลแค่นี้ครับโดเลแค่นี้ครับ เอาใหม่ทั้งหมดช้าๆนะครับท่อนที่10ครับ อีกรอบครับ เลลาโดซอนโดซอนลาโดเลมีลามีซอนโด โอเค ต่อไปนะครับท่อนที่11ถึง15เดี๋ยวเล่นให้ฟังก่อนครับตัดภาพ เริ่มครับ ที่ขยับเข้าขยับออกมาเป็นอย่างนี้ครับให้เห็นภาพนะครับเวลาเล่นนะครับลองระยะไกลดูนะครับทีนี้11ถึง15ครับเริ่มครับ โน้ตนะครับเริ่มครับ ซอนซอนซอนลาโดซอนลามีซอนเลมี มีซอนซอนซอนลาโดซอนลามีซอนเลมีโดลาซอนลามีซอนลาโดนโดเลซอนซอนมีซอนลาลาซอนมีซอนลาเลลาเลลาโดซอนโดซอนลาโดเลมีลามีซอนโดมีลามีซอนโด โอเคทีนี้มาดูใกล้ๆครับผม เริ่มจาก11เลยนะครับผมเล่นให้ฟังก่อนครับ อีกรอบครับ โน้ตนะครับ ซอนซอนซอนลาโดซอนลามีซอนเลมี พูดง่ายๆก็เหมือนกันกับท่อนที่6ที่7นะครับ11 12นะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากลาเป็นซอนประมาณนั้นนะครับผมที่เหลือก็เล่นคล้ายๆกันนะครับผมตรงเลก็ใช้ตบเหมือนเดิมนะครับผมเอาใหม่นะครับท่อนที่11ครับ ซอนซอนซอนลาโดซอนลามีซอนเลมี แค่นั้นครับโน้ตชุดเดิมนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูอย่างเดียวนะครับผม อีกรอบครับ ซอนซอนซอนลาโดซอนลามีซอนเลมี โอเค ต่อไปครับ ท่อนที่12ครับเหมือนกันนะครับกับท่อนที่11เพิ่มมีเข้ามาเหมือนกันนะครับเหมือนกันกับท่อนที่6ที่7นั่นแหละครับหลักการเดียวกันนะครับเริ่มครับ โน้ตครับ มีซอนซอนซอนลาโดซอนลามีซอนเลมี อีกรอบครับ โอเคต่อไปครับ คือกันเบิดเลยตอนนี้ครับผม13ถึง15นะครับผม ก็เหมือนกันนะครับกับ8ถึง10นะครับทีนี้จาก15ไปนะครับมันจะวนเวียนประมาณนี้นะครับตอนที่3ต่อไปจะไม่ยากนะครับจะเป็นโน้ตเดิมๆแล้วก็เล่นเหมือนเดิมนะครับจะเล่นบนซ้ำกันประมาณนี้นะครับผมเราฝึกตอนที่2ได้ตอนที่3ก็ฉลุยแล้วนะครับผมอ่ะ ทีนี้ต่อไปท่อนที่13ครับจะเหมือนกันเลยนะครับกับท่อนที่8นะครับผมเริ่มครับ อีกรอบครับ โดลาซอนลามีซอนลาโดนโดเลซอน ต่อไปครับท่อนที่14ครับเหมือนกันกับท่อนที่9นะครับผมเล่นให้ฟังอย่างเดียวนะครับผม อีกรอบครับ โน้ตครับ ซอนมีซอนลาลาซอนมีซอนลาเลลา ต่อไปครับท่อนที่15ครับก็จะเหมือนกับท่อนที่10ครับผมโอ้ยสบายเลยครับสบายนะครับมีแต่โน้ตซ้ำๆนะครับมีแต่โน้ตซ้ำๆนะครับผมอ่ะท่อนที่15ครับ เหมือนกันกับท่อนที่10นะครับผมเพิ่มเข้ามาแค่ตรงท้ายนะครับเพิ่มมีลามีซอนโดอีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะช้าๆนะครับท่อนที่15ครับ อีกรอบครับ เลลาโดซอนโดซอนลาโดเลมีลามีซอนโดมีลามีซอนโด โอเค ก็จบไปนะครับผม15ท่อนนะครับ15ท่อนก็ คือฝึก1ถึง15ได้นะครับ EP ที่3นี่จะสบายสบายนะครับจะเพิ่มมาแค่ 2-3 บรรทัดแค่นั้นเองนะครับ EP ที่3นอกนั้นก็จะประมาณเล่นซ้ำนะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมไปฝึกรอเลยนะครับผมสวัสดีครับ